สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุภนะครับผม มื้อนี้มากิน ตำบักหุ่งตำบักหุ่ง กับใส่กับ ข้าวปุ้นเขาก็นมเส้นนะพี่น้องเนาะ
เขาเอิ้นตำเร็ว
บ่แม่นตำซั่วตำซั่วตำมั่วตำแตงนี่ล่ะ นี่ ตำใส่ข้าวปุ้นพี่น้อง มื้อนี้มากิน ตำ ตำบักหุ่งใส่ใส่ ใส่ข้าวปุ้นใส่ขนมเส้น ชิมก่อน แซ่บบ่
เริ่มได้กินโอ้แซ่บอีหลี
อืม ฮัลโหล อืม
เผ็ดบ่
ครับ รสเด็ดมากเลย ป๊าดเผ็ด กินคำเดียวหูจักเลยว่าเผ็ด
ครึ่งอายุมึงอะ บักพริก
อืม แต่พี่น้องมาแล้วครับผมเด้อ พี่น้องมาเด้อพี่ โอ้แซ่บ เอาเอาเด้อ โหระพาครับลำหุง
ห่วย
หอม ทั้งหอมทั้งเผ็ด ตำหุงก็ข้าวปุ้น ก็ข้าวน้ำเค็ม เดี๋ยวมันเด้อ เดี๋ยว ใส่ผักเข้าไป อืม โอ้แซ่บ เนี่ย ไปผักอะไร มันไก่ชอบเผ็ด ผักอะไร
โอ้ยยำกรุบกรุบเลยเป็นตาแซ่บเลยวะ
แซ่บเนาะ มาแม่ ตำบักหุ่งใส่ ใส่ขนมเส้นพี่น้องใส่ข้าวปุ้น นี่ แซ่บอยู่ อืม
ซ้อนกับบักไง
อืมต่อมาไง ตอนว่าแม่นว่าแม่นท็อปปี้ นี่นะ โอ้ แซ่บจ้ะ อืม มามามา แต่หุ่งนอกเด็ก รอบ สองทุ่ม
สามทุ่มแล้ว
สามทุ่มดิ
สามทุ่มกว่าแล้ว
อืมเนี่ยหุ่งเด็ก ตำใส่ ใส่ข้าวปุ้น ใส่ขนมเส้นบ้านเฮา อ้อ โอ้ แซ่บอยู่
ก็ช่วย
โอ้ ไม่พี่น้องเด้อคิดพ้อตอนตะกี้เนาะพี่น้องตอนเป็นเด็กน้อย ไปเบิ่งหมอลำ ไปซื้อตำหุ่ง อันยามเบิ่งหมอลำแหม ไปซื้อตำหุ่งมากินอยู่หน้า เวทีหมอลำตะกี้อู้ แซ่บเด้อันนี้คือกันเลย พอกัน
ผักหลาย
ถ้ากินดึกๆ แซ่บคือกันเด้อ ก็ตำบักหุ่งอยู่หน้าเวทีตะกี้เด้อ หน้าเวทีหมอลำตะกี้ครับ กินตำบักหุ่งไปเบิ่งหมอลำไปกินตำบักหุ่ง แม่นเด้อพี่น้องเด้อ ตำบักหุ่งดึก แซ่บ กินฮอดบ้านเด้บัด นี่ อู้ขนาดหนาวๆเหี่ยแตกเลยบัด เว้ย น้อง มี ขนมเส้นมีข้าวปุ้นเอา โอ้
แซ่บดี
แซ่บอีหลี นัวอยู่
สูสูตรปลาร้าหยังวะ
ปลาร้า
ปลาร้าปู
ปลาร้าปู ปลาร้าปู ปลาร้าส้มตำ โดยเฉพาะ เพิ่นเอามาขายอยู่ร้านไทย ทุกมื้อนี้มัน สำบายอยากกินตำ ตำส้มตำบักหุ่งบ้านเราก็มีปลาร้ามีขาย
ขอแต่มีสีขอขอแต่มีสีมือตำ
สบาย อืมตอนนี้คือเรา ปลาร้ามันแซ่บอยู่แล้ว อืม ใส่เลยเด้อ ซุมื้อมี มีปลาร้าที่ว่าแซ่บๆอยู่บ้านเราเพิ่นส่งมาขายอยู่ เมืองนอก มาหาซื้อเอาแบบ แบบปลาร้าส้มตำอืม แซ่บอยู่พี่น้องเด้อ ป๊าด โอ้ คือว่าใส่บักพริกครบอายุแรงแท้บัด คือเผ็ดแรงแท้บัด
แต่ทุกคน
ป๊าด
แต่ทุกคนลบ
โว้ย ก็ใส่หลายโพดดอกหั่นบักพริกก็เลย
แต่ทุกคนลบ
ก็ว่าครบอายุ เปิด ครบอายุจักคนเนาะนี่เนาะ แม่ โอ้ คือเผ็ดแท้บัด เอาเอาเอา อืมเอาเด้อ เว้ย อืม กินผักกะหล่ำมันยังบ่เผ็ด ยังกินปลาร้ายังออกฮ้อน นะ ผักหวานๆนะ ผักกาดหอม เฮ้ย มาเด้อมาเด้อ ตำบักหุ่งใส่ ใส่ขนมเส้นใส่ข้าวปุ้น อืม จับพี่น้องจับมาเลย อ่า ใส่ครับผม ใส่ผักหลาย ผัดต้องหม้องอ่อน หม้องอ่อนเราเอาออก
อืม
โอ้ เผ็ดละบัด
แม่นเหรอ เฮ็ดยามใด
เผ็ดแรง อืม โอ้ จับ ปื๊ด เผ็ดจับพี่น้อง โอ้ เผ็ดแห้ง อ่า เผ็ดอันเป็น ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ได้พี่น้องเด้อ ตำหุ่ง สิเฮ็ดให้เบิ่งใหม่คันมักตำหุ่งก็สิเฮ็ดให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่ามื้อนี้เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ยังเลย
เผ็ดแรง ก็ ขอกำลังใจจาก พี่น้อง เอฟ ซี เบิดซุผู้คนครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อัน กดกระดิ่งกดกดอันติดตามแล้วกดกระดิ่ง จั่งสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ ก็ ขอฝาก ช่องน้อยๆช่องนี้ ไว้นำ อ้อมอกอ้อมใจ เอฟ ซี เบิดซุผู้คนครับผม ช่องใหม่ครับผม ก็มื้อนี้ก็ สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้า สิกินหยัง จั่ง พ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ สิจบคลิปไว้ส่ำนี้พี่น้องเนาะ สวัสดีครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้อง